ครับ สวัสดีครับนิสิตทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับคลิปการเรียนรู้ภาษาอังกฤษง่ายๆ กับอาจารย์โทนี่อีกครั้งนึงแล้วนะครับ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษที่ปรากฏในวิชา Eng สอง นะครับ หรือวิชา ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะครับ และจะเป็นภาษาอังกฤษที่อยู่ใน part C นะครับ part reading นะครับ ที่เป็นไฮไลท์ที่อยู่ใน part นี้นะครับ วันนี้ครูก็จะมานำเสนอนะครับ สิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่อยู่ใน part นี้นะครับ ก็คือ word focus นะครับคำศัพท์คำว่า start นะครับ start ใน word focus ในตรงบทนี้นะครับ มันจะปรากฏอยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบ นะครับ ในตำราเรียนนะครับ start ถ้าพูดถึงคำว่า start นะครับ ทุกคนคงรู้จักกันดีว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ แต่หน้าที่การใช้เนี่ยนะครับ เราจะมาเจาะลึกเลยแล้วกันว่ามันมีการใช้เนี่ยอยู่กี่อย่างนะครับ ถ้านิสิตดูในหนังสือนะครับ มันจะมีการใช้อยู่ สี่ ประเภทนะครับ สี่ ความหมายด้วยกัน เดี๋ยวเรามาลองดูแต่ละประโยคแล้วกันนะครับ ว่าแต่ละประโยคเนี่ยมันมีความหมายอย่างไรบ้างนะครับ ประโยคที่ยกมาทั้งหมดในหนังสือนะครับ ก็คือเป็นเป็นเป็นประโยคที่ปรากฏอยู่ใน reading นะครับ เรื่อง The Life of Jane Goodall จำได้ใช่ไหมครับ Jane Goodall นะครับที่ ชอบชื่นชอบ ลิงชิมแปนซีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปศึกษาวิจัยต่างๆนานานะครับ จนได้เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ นั่นคือ Jane Goodall นะครับ อันนี้ประโยคที่หนึ่งนะครับ Jane Goodall and her mother started their new life in Africa on July fourteenth nineteen sixty ถ้าดูประโยคนี้แล้วกันนะครับ จะขอแปลว่า Jane Goodall แล้วก็แม่นะครับ แม่ของเจนเนี่ยก็ได้เริ่ม เริ่ม their new life นะครับ เริ่มชีวิตใหม่นะครับ ที่ในทวีปแอฟริกาในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ ก็นานมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าดูตัวหนาๆนะครับ started their new life คือเริ่มบางสิ่งบางอย่างก็คือเริ่มชีวิตใหม่นั่นเอง นะครับ ดูประโยคที่สองนะครับ She started to write in her diary every day. She started to write in her diary every day. เจนเนี่ยก็ได้เริ่มนะครับ start to write เริ่มเขียน เขียนอะไรหนอ เขียน diary diary คือบันทึก ขออนุญาตแปลว่าบันทึกประจำวันแล้วกันนะครับ ตั้งแต่ตื่นนอนมาจนเข้านอนมา ไปเจออะไรบ้างที่มันสะดุดตา ไปเจออะไรบ้างที่มันเป็นไฮไลท์ เป็นสิ่งที่น่าจดจำเงี้ยก็เขียนลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นเจนเริ่มเขียน diary เนี่ยทุกๆวันเลยนะครับ ต่อมาข้อที่สามนะครับ During the seventies a war started. During the seventies a war started นะครับ ก็คือในระหว่าง เจ็ดสิบ เนี่ย ยุค เจ็ดสิบ ก็คือยุคที่เจนอายุ เจ็ดสิบ เนี่ย ช่วง อ่าปีไม่ใช่ครับ ปี เจ็ดสิบ นะครับ ขออภัย ในระหว่างช่วงปีปี เจ็ดสิบ เนี่ยก็มีสงครามเนี่ยได้เกิดขึ้น ได้เริ่มต้นขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาข้อที่ สี่ นะครับ Jane started running towards the forest. Jane started running towards the forest นะครับ ก็คือเจนเนี่ยได้แล้วก็ได้วิ่งเข้าไปนะครับ start นี่ก็คือแบบเริ่มวิ่งเข้าไปในแบบไปยังป่านั่นเอง วิ่งเข้าไปในป่าจำได้ใช่ไหมที่พอรู้ว่ามีแบบกลุ่มผู้ชายที่อยู่ในพื้นที่เขาบอกว่าเจอลิงชิมแปนซีเนี่ยเจนก็ได้แบบรีบวิ่งเข้าไปในป่าเลยในป่าบ้าเนี่ยเพราะว่าอยากเจอมานานแล้วนะครับ ดูประโยคจาก สี่ ประโยคนี้นะครับ มันก็จะความหมายเนี่ยในการแปลเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสรุปให้ฟังได้นะครับว่า start นะครับมันแปลได้ สอง อย่างนะก็คืออย่างที่ หนึ่ง ก็คือเริ่มจุดๆๆเริ่มบางสิ่งบางอย่าง จะอะไรก็แต่ก็เอามาใส่ตามหลังคำว่า start นะครับ อันที่ สอง คือเริ่มต้นขึ้นนะครับ เริ่มขึ้นนั่นเอง โดยที่ไม่ต้องมีอะไรมาใส่ตามหลังนะครับนิสิตดูข้อที่ หนึ่ง อันนี้พูดแบบความหมายก่อนแล้วกันนะครับ พูดพูดถึง meaning ก่อนแล้วกันนะครับ ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สี่ เนี่ยหนึ่ง สอง สี่ จะแปลคล้ายๆกันก็คือเริ่มบางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่นข้อ หนึ่ง นะครับ started their new life ข้อ สอง started to write ข้อ สี่ started running นะครับ เริ่มบางสิ่งบางอย่าง แต่ข้อที่ สาม สงครามได้เริ่มต้นขึ้นเห็นไหมครับ หลังคำว่า started ไม่มีอะไรตามมาเลย เพราะฉะนั้นประจักษ์แก่สายตาแล้วนะครับคำว่า start มีความหมายอยู่ สอง ประเภท คือเริ่มบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เริ่มต้นขึ้นแค่นั้นเองนะครับ มาดูในรูปแบบของ structure โครงสร้างก่อนแล้วกันนะครับว่าว่า verb start เนี่ยนะครับมันมีโครงสร้างอะไรบ้างนะครับ ดูข้อดูข้อ A นะครับ verb start นะครับบวกด้วย to บวกด้วย infinitive นะครับอ่าก็ก็จะเคยเห็นแล้วแหละนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ A เนี่ยไปตรงกับข้อที่ สอง นั่นเองนะครับชัดเจน started to write นะครับ in her diary every day นะครับ started to บวก infinitive นะครับง่ายมากโครงสร้างนี้ ต่อมาข้อ B นะครับ start บวกด้วย verb ที่เติม ing นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะตรงกับข้อที่ สี่ นะครับ started running นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ต่อมาข้อ C นะครับ start บวกด้วย noun phrase จำได้ใช่ไหมครับ noun phrase ภาษาไทยคือกลุ่มคำนามนั่นเอง มันก็จะตรงกับข้อ หนึ่ง นะครับ started their new life their new life ก็เป็น noun phrase นะครับ กลุ่มคำนามนั่นเอง ต่อมาข้อ G dog นะครับ verb แต่ดันเขียนวงเล็บว่า not followed by an object or verb นะครับ เป็น verb ที่อยู่เดี่ยวๆอ่ะ ไม่ต้องตามด้วยเห็นไหม not followed นะครับ เขียนชัดเจนเลย ไม่ต้องตามด้วย object เป็นกรรมหรือ verb ใดทั้งสิ้นนะครับ ก็คือข้อที่ สาม นะครับ A war started แล้วก็ใส่ full stop ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ structure นะครับที่แตกต่างกันของ verb start นะครับ ซึ่งเป็นโครงสร้างที่ที่ไม่น่าจะจำยากนะนะครับ ลองเอาไปทบทวนหลาย ๆ รอบแล้วกันก็น่าจะจำได้นะครับเอาละนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับ word focus นะครับคำว่า start ที่ปรากฏใน reading part ในบทที่ สิบสอง นะครับ nature บทสุดท้ายของ Eng สอง นะครับ ก็ครูก็ขอให้นิสิตไปทบทวนกลับไปฟังหลาย ๆ รอบนะครับ จะเกิดความคุ้นชินและที่สำคัญในท้ายสุดจะเกิดความมั่นใจในการใช้ภาษา โดยเฉพาะในการใช้ word focus คำนี้ในอนาคตนะครับ ก็ขอบคุณนิสิตทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ